สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับค่ำคืนนี้นะครับจะมาทำการรีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson นะครับนี่คือ Epson EB-S7 นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับสเปคของเจ้าโปรเจคเตอร์ Epson EB-S7 ตัวนี้นะครับความสว่าง 2,300 ลูเมนครับ Contrast Ratio 2,000:1 ความละเอียด 800 คูณ 600 หรือว่า SVGA นะครับผมทำการเปิดเครื่อง Standby รอที่จะทำการทดสอบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel ครับทดสอบด้วย โน้ตบุ๊กนะครับวันนี้ไม่ได้ต่อด้วยเครื่องฉาย เครื่องอ่านไฟล์นะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมทำการต่อจากโน้ตบุ๊กนะครับเนื่องจากสะดวกนะครับในการปรับแกน X แกน Y นะครับใช้โปรแกรม PotPlayer ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ดูภาพครับ ทำการทดสอบด้วย title ภาพยนตร์นะครับของสหมงคลฟิล์มนะครับคุณผู้ชมครับ แหมได้อรรถรสจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ Epson โปรเจคเตอร์ครับคุณผู้ชมครับ แหมสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับในการฉายภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ ทดสอบชม title ก่อนนะครับวันนี้ Epson EB-S7 ครับสู้แสงสู้ไฟได้นะครับคุณผู้ชมดูไฟครับ เปิดไฟในหมู่บ้านไว้รอบเลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วคุณผู้ชมก็ดูภาพกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือผลงานของเจ้า Epson EB-S7 นะครับ Epson EB-S7 ไม่กลัวแสงครับคุณผู้ชมครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับในการสู้แสงในการฉายภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับไม่ธรรมดาครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบนะครับด้วย ภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ฉายด้วยโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็ใช้โปรแกรม PotPlayer นะครับที่ปรับแกน X แกน Y ได้นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเหลือกินเหลือใช้จริงๆครับ
My name is Guy, and I live
สุดยอดครับดูภาพนะ ครับคุณผู้ชมครับ
in Free City. I have everything I need,
ฉายเข้า กำแพงนะครับคุณผู้ชมครับ
except one thing.
โอ้ โหสุดยอดจริงๆครับ Epson EB-S7 ครับคุณ ผู้ชมครับ ไม่ธรรมดาเลยครับตัวนี้
Hey, bud, you ever think that there's got to be more?
Epson EB-S7 ตัวนี้นะครับคุณผู้ ชมครับ
More than what? The stuff we do day after day.
สำหรับ Epson EB-S7 ตัวนี้นะ ครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายนะครับ ในราคา 5,500 บาทนะ ครับ
We ran into each other the other day.
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็
I waited outside by the murder train.
รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ 0815851998 นะครับเดชชาติพวงเกตจาก
Guy, I have to tell you something. There is no easy way to say this. This world isn't
Sisaket Channel ครับ
Kiss you, is that weird?
ขอบคุณครับ
Listen to me. I'm not mean.
สวัสดี ครับ